เป็นอีกหนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เสนาหอย เกียรติศักดิ์ อุดมนาคนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ชื่นชอบดาราสาวสวยนะครับอย่างสาวอุ้ม ลักขณานะครับจนยกให้เป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้นะครับเชื่อว่าหลายคนในวงการคงจะรู้ดีกันมากนะครับเพราะว่าถึงขนาดที่เสนาหอยนั้นเคยคลั่งรักตามจีบสาวอุ้ม ลักขณานะครับแบบสุดตัวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก่อนจะตัดใจไปเหลือเพียงแค่สถานะความเป็นพี่น้องแล้วก็ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันเท่านั้น หลังจากที่สาวอุ้ม ลักขณานั้นได้แต่งงานไปนะครับและล่าสุดนี้ทางด้านของเสนาหอยนะครับก็ได้ถามสาวอุ้ม ลักขณากลางรายการนะครับว่าทำไมวันนั้นถึงไม่เลือกพี่ งานนี้นะครับบอกได้เลยว่าคำตอบที่ได้นั้นทำเอาเถียงไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับถึงกับต้องก้มหน้ายอมรับกันเลยทันที เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับโดยล่าสุดนะครับสาวอุ้ม ลักขณาก็ได้มีโอกาสมาเจอกับเสนาหอยนะครับในรายการหอมกะหอย Show นะครับซึ่งทางด้านของเสนาหอยนั้นนะครับก็เป็นพิธีกรในรายการนี้อยู่แล้ว ซึ่งทางนี้นะครับเจ้าตัวนั้นก็ได้ถามคำถามที่เชื่อว่าใครหลายคนนะครับอยากจะรู้ว่าทำไมตอนนั้นสาวอุ้ม ลักขณาถึงไม่เลือกเสนาหอยนะครับซึ่งทางด้านของสาวอุ้มเองนะครับก็เต็มใจที่จะไขข้อสงสัยดังกล่าวนี้นะครับแบบไม่มีกักถึงสาเหตุว่าทำไมถึงไม่เลือกเสนาหอยในวันนั้น โดยสาวอุ้ม ลักขณานะครับได้อธิบายเหตุผลว่าก็เพราะว่ารู้กิตติศัพท์ความเจ้าชู้ของเสนาหอยเป็นอย่างดี ซึ่งสาวอุ้มเป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่ชอบคนเจ้าชู้ แต่เสนาหอยเป็นคนที่ดูยังไม่จริงจังกับการมีชีวิตคู่ ซึ่งตรงข้ามกับสาวอุ้มโดยสิ้นเชิง ซึ่งทางด้านของเสนาหอยนะครับก็ยอมรับว่าตนเองเป็นคนอย่างที่สาวอุ้มบอกทุกอย่าง ตอนนั้นยังไม่อยากแต่งงานจริงๆ สุดท้ายแล้วถึงจะไม่ถูกเลือก แต่สำหรับเสนาหอยแล้ว สาวอุ้มก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจของเขาอยู่เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะไม่ใช่ในฐานะของคนรักก็ตาม ซึ่งทางนี้ก่อนหน้านี้นะครับเสนาหอยก็เคยได้ไปออกช่อง YouTube ของสาวอุ้ม ลักขณานะครับได้ออกมาเล่าเรื่องราวความหลังนะครับตอนตามจีบสาวอุ้มอยู่พักใหญ่นะครับว่ามีตอนหนึ่งที่สาวอุ้ม ลักขณาเดินผ่านเวทีนะครับคุณวิลลี่อยู่ตรงนั้น ก็เลยตะโกนบอกให้ว่าหอยมึงชอบเขาก็ขอไลน์เขาเจ้าตัวนะครับก็ได้บอกว่าเจอคนที่ชอบก็ตื่นเต้น ตอนนั้นจริงๆ ถ้าได้เป็นแฟนกันจริงๆ พี่ก็ไม่กล้าหรอก ไม่กล้าใช้ชีวิตร่วมกัน แต่เป็นแรงบันดาลใจลดน้ำหนักต้องทำเพื่อคนนี้ขอกินข้าวสักครั้ง และอย่างไรก็ตามตอนนั้นสาวอุ้ม ลักขณาก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าความสัมพันธ์ของเราไปไม่ถึงจุดที่จะเป็นแฟนกัน แต่ความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน อุ้มก็ไม่เคยแบบว่ารังเกียจหรือว่ารู้สึกอะไรที่ไม่ดีกับพี่ไม่มีเลยนะ คนเราอาจจะไม่ใช่คู่กัน ตอนนั้นอุ้มชัดเจนว่าอยากมีลูกอยากมีครอบครัว อยากแต่งงาน แต่พี่ยืนหยัดว่าจะไม่แต่งงาน
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์